ลุกเลย มาเป็นลมอะไรแต่เช้าจังเลย
ยังไม่อิ่มครับ ยังไม่มีแรงครับ
อะไรเป็นลมอีกแล้ว
ยังไม่มีแรงลุกครับ
โอ้ ชายน้อย นั่งให้ดูก่อน นั่งให้ดูก่อนไม่เอา นั่งให้ดูก่อน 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 นั่งยังไง งั้นเหรอ โคนเหรอ เป็นลม เป็นลมอีกแล้ว นั่งดีๆ นั่งดีๆ เดี๋ยวไม่ป้อนนะ นั่งลงดีๆครับ นั่งดีๆ นั่นละ เป็นลม ครับ ขอดีๆ ขอแม่ดีๆ แม่รู้อยู่ว่าเป็นลม ขอก่อน ขอแม่ดีๆก่อน ขอก่อน ขอดีๆ ขอดีๆ เป็นลมอย่างเดียวเลยเนาะ ขอยัง ไม่ขอก่อน ขอทำไง ขอ ขอ ขอทำไง ขอ ขอ ดีๆ ขอแม่ดีๆ แล้ว ขอ ขอก่อน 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 ขอ ขอก่อน ขอก่อน โอ้ เป็นลมอีกแล้ว บอกให้ขอ ขอก่อน ขอก่อน ขอ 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 ขอทำไง หิว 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 ทำไง ชายน้อย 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 โอ้ โทรศัพท์แม่ โอ้ ถูกโทรศัพท์แม่ แน่ โอ้ เป็นลมตลอดเลยเรา เป็นลมตลอดเลยเรา หืม ไหนขอก่อน ขอยังไง ขอก่อน ขอ ขอ ขอไหน ขอ ขอก่อน ขอ ขอไม่เอา ไม่จับขาแม่ ขอดีๆ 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 โอ้ มีคนโวยวายแล้ว <laughs> ทางนู้นโวยวายแล้วน้องดาวพระศุกร์ พี่ดวงเขาโวยวายแล้วเมื่อไหร่จะได้กิน อย่าดึงมือแม่อย่าดึงอย่าดึงไม่เอาอย่าดึงไม่เอาอย่าจับแรงด้วยไม่เอา มันเคี้ยวคนเนี่ยเคาะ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  มันเคี้ยวมันเคี้ยว มันเคี้ยว มันเคี้ยวคนนี่มันเคี้ยวมันเคี้ยว โอ้ย มันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยวนี่มันเคี้ยว เคาะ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  ทำมืออ่อนๆหน่อย